ถ้ามีแต่คนดูถูกหนูพี่จะมาหาหนูถึงที่นี่เหรอฮะโอ้ยไม่ต้องรอ ไหน
เนี่ยเจ๊ตึกเนี่ย
ขวามือเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะ ฝั่งนี้ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยหลังที่มี
เจ๊ต้องเปิดก่อนไหม
ก็
เคาะประตูได้เลยค่ะ
บอกไปเลยใช่ไหม
ใช่เจ๊
เขาปิดม่าน
เคาะประตูได้
สวัสดีค่ะ จ้าเอ ตัวน้อยสวัสดีค่ะขออนุญาตเข้าไปได้ไหมคะค่ะ อย่างอะไรยังไงไหนคุณขวัญเล่าให้จ๋าฟังที่นี่อยู่กันกี่คนคะ
ที่นี่อยู่อ่ามี มีตัวเล็กค่ะแล้วก็แม่แล้วก็แฟนแต่แฟนก็จะไปไปมา
ไหนได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
ก็มันไม่มีตังค์จะกินข้าว มันมันแย่จริงๆรัฐบาลก็ยังไม่ได้ให้เขา ลูกก็ไม่มีนมจะกินก็ไม่รู้จะพูดยังไงมัน ก็บางทีเขามาทวงก็เจ้าบ้านหนูก็ไม่มีให้เขาบางทีแบบนมลูกก็ต้องขอไปขอเขา บางทีข้าวเขาก็ให้มาเป็นถุงยังไม่มีข้าวกินจริงๆไข่ก็ต้องกินไข่
อืม
ข้าวไข่กับน้ำปลาอย่างเงี้ย
มีกันทั้งหมดสี่คนถูกไหมคะสี่ชีวิต
อืม
ใครทำงานอยู่บ้างคะตอนนี้รายได้เข้าทางไหนบ้าง
อืมเออคือว่าหนูทำงานเมื่อก่อนทำแพ็คของแพ็คของออนไลน์แล้วทีนี้เหมือนว่าเราก็ทำร้านชานมไข่มุกแล้วทีนี้คือว่า มัน เจ้าของอ่ะเขาเหมือนว่ายอดเขาไม่ได้เขาก็เลยไม่จ้างคนแล้วก็เหมือนว่า
อืม อืม
ก็ปลดพนักงาน ตั้งแต่โควิดก็ไม่มีเลย
เราไม่มีรายได้เลยอย่างนี้เราเอาเงินที่ไหนกินข้าวให้
หนูก็เขาเขาให้นมมานมไวตามิลก็
นมให้ข้าวลูกกิน ใครใครให้มา
อ่า คนที่รู้จักกันเนี่ยค่ะ
โอ้ครับโอ้ขอบคุณครับ คนรู้จักมาเขาก็ให้นมกิน
ข้าว ข้าวก็มีไข่แล้วก็ซอสขยำกับไข่เอา
จริงไหม
เนี่ยพี่ซอสไข่อยู่ในนั้นอะ
อ
อ๋อต้มไข่
ืม
ขยำกับซอสแล้วกินกับข้าวไหน ข้าวอันนั้นเขาให้มาเหรอ
ข้าวแม่ค่ะข้าวเขาให้มาถุงนึง
เขานี่คือใครอ่ะลูก
ก็มีเขาให้มาแล้วก็บางทีก็มีญาติทางแฟนก็ให้มาเหมือนกัน แต่เหมือนว่าเราแยกครอบครัวมาแล้วเราก็ไป อะไรไม่ได้แล้ว อืมก็ต้องอยู่แบบนี้ไม่ไม่มีกินก็ต้องอยู่อย่างนี้ พอมารอบสองนี่ก็คือแบบ แย่เลยไม่มีแบบ บางทีไม่มีตังค์จะกินข้าวก็ต้องโทรไปขอพ่อขอตังค์สองร้อยสามร้อยมาประทังชีวิตไปก่อน หนูหนูเป็นคนจน หนูไม่มีเงินไม่มีทองพี่เขาไปไหนเขาก็ดูถูก
ยังไงบ้างลูกใครจะดูถูกหนูอ่ะ ถ้ามีแต่คนดูถูกหนูพี่จะมาหาหนูถึงที่นี่เหรอฮะโอ้ยไม่ต้องรอ เออพี่เข้าใจพี่ก็เคยจน มัน มันไม่มีอ่ะ
มีจริงๆบางทีเขาก็บอกเอาเป็นตัว
อืมอืมอืม เออพี่เข้าใจ เราไม่ได้โกหกมันไม่มี ใช่ไหม มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีบางทีหนูก็อายตัวเองไม่ต้องโทรไปขอพ่อ
มันไม่มีมันก็ไม่มีอ่ะ เงินร้อยเงินสิบเงินบาท มันก็ไม่ได้ว่าจะหากันง่าย
บางทีไปซื้อข้าวยังต้องนับ นับตังค์ บาทสองบาทเก็บไปซื้อข้าว
ๆอ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องร้อง อันเนี้ย พี่ให้ เอาไปจ่ายค่าห้อง ลูก ไปซื้อนมให้ลูกกิน ไปซื้อข้าว ให้แม่ ให้ลูกกิน นะ
ใจทุกคนมาก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง แล้ว ไม่มีงานทำไปทำงานกับพี่ จะได้มีเงินมาเลี้ยงปากท้องตัวเองปากท้องครอบครัว เนาะ โอเคไหม
ค่ะพี่หนูขอบคุณมากค่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าแบบบั่นทอนชีวิตตัวเอง บางทีเรื่องราวเลวร้ายมันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้หนูต้องมาเจอพี่ก็ได้ใช่ไหม อืม เนาะเนี่ยมีตังค์แล้ว เก็บตังค์ดีๆ
หนู
หมวยเดี๋ยวจัดการ น้องเขาทำงานที่บริษัทเราเลย เดี๋ยวให้หมวยติดต่อพร้อมไปทำงานกับพี่เมื่อไหร่บอกเลย
พร้อมพร้อมตลอดแหละพี่ได้ยังไงก็ได้พี่จ๋าให้ทำตอนไหนหนูก็ทำได้หมด
เออได้อยู่ใกล้ๆกับบริษัทเราเนาะเออ
พรุ่งนี้ไปเลย
เนาะอ่ะเจอพี่แล้วยิ้มหน่อยเลย
ค่ะพี่ไม่รู้พูดยังไง
อ่ะยิ้มหน่อยเลย
เรียนเรียนเรียนให้เถอะ
เนี่ย วันเนี้ยพี่เหมือนพี่มาซื้อยิ้มอ่ะ พี่ชอบสร้างรอยยิ้ม พี่ขออย่างเดียวได้ไหมพี่ชอบเวลาพี่ทำบุญพี่ชอบให้เราอ่ะชอบให้พรพี่ได้ไหม คนคนคนแก่ผู้เล็กเด็กเล็กใหญ่ขอหมดอ่ะอ่ะให้พรพี่หน่อยเลย
ขอให้พี่พี่จ๋า
อืม
มีเงินเยอะๆแล้วก็ขอให้พี่มีบารมีสูงๆยิ่งขึ้นไปที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสาธุ
โอ้สาธุค่ะนะเออ
ถ้าวันหนึ่งหนูมีหนูก็ไม่ลืมพี่จ๋านะ
โอ้ยไม่เป็นไรลูกพี่ยินดีมากนะคะโอเคไปสู้ๆลูกก่อน สู้ๆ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 
รู้สึกดีใจค่ะที่วันนี้ได้มาทำงานแล้วก็ได้มีรายได้ให้กับครอบครัวค่ะก็ขอบคุณพี่โน้ตพี่อีฟพี่จ๋าแล้วก็พี่แซนค่ะที่ได้มีโอกาสให้คนได้ทำงานมีรายได้ขอบคุณมากค่ะขอให้บริษัทมียอดขายดีๆขึ้นไปค่ะขอบคุณมากเลยค่ะจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะที่ได้ให้โอกาส